ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาเครื่องเจียมือถือมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นยี่ห้อ OSUKA ตั้งใจจะซื้อมาใช้งานแล้วก็เป็นสินค้าประจำบ้านนะครับ สั่งมาพร้อมกับใบตัดเลื่อยวงเดือนขนาดเล็ก ได้มาทั้งหมดก็ 5 ใบนี่นะครับ แล้วก็มีตัวแกนมาด้วยนะครับ ผมจะเอามาตัดพลาสติก แล้วก็พร้อมกันสั่งตัวกัดเหล็กตัวนี้มาด้วยนะครับ สำหรับตัว OSUKA จริงๆแล้วเป็นสินค้า ผมไม่แน่ใจว่าเป็น OEM หรือเปล่า มีหลายรุ่นที่เป็นรูปทรงนี้นะครับ รวมทั้งมากิต้าด้วย รวมทั้งยี่ห้ออื่นๆด้วย ตัวนี้ผมชอบเพราะว่าเป็นสีเหลืองนะครับ ด้วยสินค้าเนี่ยค่อนข้างเป็นสินค้าที่เป็นที่นิยมมากเลย มีการสั่งซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ความเร็วหมุนเปล่า 32,000 รอบต่อนาที แล้วก็กำลังไฟ 180 วัตต์ จริงๆมีหลายรุ่นนะครับ ผมเลือกรุ่นนี้มาเพราะว่าก็คิดว่ารีวิวดีนะครับ แล้วก็รูปทรงสวยงามสีสวยนะครับ ก็เลยเอามาแกะรีวิวไว้ในช่อง YouTube เผื่อหลายๆท่าน ค้นมาเจอแล้วก็ติดตามอยู่จะได้เป็นทางเลือกนะครับ สินค้าตัวนี้มาพร้อมกล่องนะครับ เป็นกล่อง ไม่ได้ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ เป็นอ่อนๆนุ่มๆเนี่ยนะครับ ดูชัดๆเป็นทางเลือก แต่ว่าสินค้าก็โอเคนะ ผมทดสอบใช้งานก่อนหน้านี้แล้วค่อยเอามารีวิวนะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวหนังสือนะครับ ก็ตัวละประมาณ 600 เท่านั้นเองไม่แพงนะครับ ในกล่องก็จะประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ 2 ด้านนะ ลองดูฝั่งด้านนี้จะเป็นสายต่อเพื่อให้ยาวขึ้นนี่นะครับ จะเป็นแกนสำหรับใส่ตัวดอกแล้วก็พวกใบตัดอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้ยาวขึ้น ตัวนี้เป็นแกนสวมนะครับ เขาจะหมุนฝั่งทางนี้นี่มีแกนอยู่ แกนตรงนี้จะหมุนแล้วก็ทำให้ตัวนี้หมุนตามนะครับ เป็นการต่อสายให้ยาวขึ้นสำหรับการเขียนแบบปากกานั่นเองนะครับ สำหรับฝั่งนี้มีคู่มือมาให้ด้วย แต่จริงๆไม่ใช่ครับ เป็นส่วนประกอบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนฝั่งด้านนี้จะมีฐาน ซึ่งฐานด้านนี้เหมือนกับว่าเอาไว้ให้เราต่อนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแขวนนะครับ แขวนแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนีบหมุนหนีบกับโต๊ะนะครับ แล้วก็แขวนเพื่อลดการสั่นสะเทือนนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นการวางแนวตั้งโต๊ะหนีบแนวนี้นะครับ ก็ขันแล้วก็หนีบที่ตัวแกนโต๊ะ แล้วก็หมุนแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่โต๊ะจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ เราก็หมุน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 ตัวนี้หนีบที่แผ่นด้านบนของโต๊ะนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีน็อตเหมือนกัน คุณก็วางตั้งแบบนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถหมุนได้อีกนะครับ หมุนแบบเหมือนกับว่าหมุนแบบเนี้ยแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ หมุนได้2ระดับเนี่ยนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับแกนตัวนี้นะครับ ยาวประมาณ 50 เซนเอาไว้แขวนเพื่อให้ตัวเครื่องเจียหย่อนลงมานะครับ หย่อนลงมาห้อยอยู่จะเป็นการลดแรงสั่นสะเทือนจากตัวเครื่องเจียเองนะครับ กรณีที่เราใส่ตัว ต่อสายแบบนี้เพื่อจะเขียนแบบปากกานะครับ ถึงจะต้องใช้ตัวเสาตรงนี้นะ ปกติแล้วถ้าเราจับแบบนี้แล้วตัดนะครับ ถ้าตัดแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้จริงๆจับมือเดียวก็ตัดแบบนี้นิ่งๆก็ได้นะครับ หรือจะหาตัวล็อกแบบเลื่อยวงเดือนนะครับ ล็อกที่โต๊ะแบบนี้ แล้วก็จับวัตถุ เลื่อนเข้าออกก็ได้นะครับ มาดูตัวเครื่องให้มาพร้อมสายตัวนี้เท่าที่ผมวัดดูยาวประมาณ 2 เมตรถ้วนพอดีนะครับ ถามว่า 2 เมตรถ้วนพอไหมจริงๆก็พอครับ เหลือเฟือเลย แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องนะครับ สังเกตดูใกล้ๆตัวนี้ ถามว่าตัวนี้มีไว้ทำอะไร ตัวนี้มีไว้เพื่อที่จะกด เป็นตัวล็อก แล้วก็เปลี่ยนหัวนั่นเองนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนหัวเราก็กดล็อกตัวนี้เอาไว้ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้เครื่องมือที่เป็นประแจตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะหมุนล็อกนะ แล้วก็ มียี่ห้ออยู่ตรงนี้ OSUKA นะครับ พัดลมจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าใช้ไปเรื่อยๆ มันจะร้อนนะครับ จะมีลมระบายความร้อนออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแปรงถ่าน2ฝั่ง แล้วก็มีสวิตช์อยู่ สวิตช์ตัวนี้เป็นปิดเปิดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นเพิ่มความเร็วลดความเร็วเบอร์1ไปเรื่อยๆจนถึงเบอร์6นะครับ แล้วมีคำว่า max อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังมีตะขอเกี่ยวให้ คุณจะใส่ด้านไหนก็ได้ ตัวนี้ถอดออกได้ ผมเพิ่งใส่ไปเองนะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง2ด้าน ตามชอบเลย แล้วก็บริเวณนี้มีป้องกันสายหักด้วยนี่ครับนุ่มๆนะ ยึดแน่นพอดีนะครับ ปลั๊กเป็นปลั๊กหัวกลมนะครับ แล้วก็มีที่ยึดมือให้ด้วยค่อนข้างออกแบบมาได้ดีลงตัวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของสายต่อตรงนี้ถามว่าใช้ยังไงนะครับ คุณก็เอาตัวนี้มาแล้วก็คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ คลายหมุนตรงนี้ออกเลยนะ เนี่ย แล้วก็ คุณก็ต้องคลายตัวนี้ด้วย ออดนะครับ สามารถเปลี่ยนหัวได้เนี่ยลองดูนะครับ ตัวรูต่างกันนะ ตัวนี้รูเล็กกว่านะครับ เป็นตัวหัวแทนนะครับ ตัวหัวนะครับ จะมีหัวหลายขนาดเนี่ยนะครับ เทียบกัน สำหรับเปลี่ยน ตัวหัวเจียนะครับ เล็กๆ มี 3 ขนาดนะครับ ซึ่งในถุงเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะเลือกใช้เอาเองนะครับ มันค่อนข้างเยอะจริงๆ มีตัวขัด มี กระดาษทราย มีหินเจียนะครับ แล้วก็จริงๆมีดอกสว่านเล็กด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็มีใบตัดแต่ละขนาด มีหลายรูปทรงนะครับ มีคล้ายๆปากกาด้วยเนี่ยเอาไว้สลักชื่อนะครับ เพียบเลย ผมก็เห็นอเนกประสงค์มากๆ ก็เลย ซื้อมาใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็น ประแจฝั่งทางนี้เอาไว้ขันเพื่อถอดแปรงถ่านนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้เอาไว้ขันตรงหัวล็อกหัวนะ ในการใช้งานนะครับ เราก็จะใส่ตัวหัวทองแดงแบบนี้เป็นหัวหนีบนะครับลงไป หลังจากนั้นก็จะต้องใส่ตัวล็อกตัวนี้ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็หมุน แล้วจะคล้ายๆกับตัวสว่านนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปด้วย มันค่อนข้างแน่นก็คลายออกนะครับ ใส่ตัวนี้ลงไปเนี่ยประมาณนี้ หลังจากนั้นก็กดปุ่มนี้ล็อกนะครับ เนี่ยจะล็อกจะกดเข้าไปได้จะล็อกเอาไว้ แล้วเราก็ใช้ประแจตัวนี้หมุนล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นแน่นพอประมาณก็โอเคนะครับ ถือว่าเอาไปใช้งานได้แล้ว แต่ปกติเขาไม่นิยมใช้แบบนี้กันหรอก เพราะว่ามันจับยากเอาไว้ตัดนะครับ เอาไว้ตัดเอาไว้พวกขัดมากกว่านะครับ แบบนี้ ก็ถอดออก ใช้แบบต่อสายดีกว่านะครับ เขาก็เลยให้ตัวแขวนมานั่นเองนะครับ ให้คลายตัวนี้ออกนะครับ คลายออกพอสมควรนะ ไม่ต้องหลุดนะครับ หลังจากนั้นคุณก็เอาตัวเนี่ยครับสายต่อมา สังเกตดูมันจะหยิบไม่ได้ ให้คุณยกหัวตัวนี้ขึ้น เทมันออกนะครับ เทออกมาก่อนนะ แล้วคุณก็มาคลายน็อตเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปจนสุดเนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ล็อกนะ หมุนไปเรื่อยๆล็อกนะครับ โอเค ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่ได้ ให้สุดนะครับ หมุนล็อก ล็อก แล้วก็ขันให้แน่น ด้วยประแจเหมือนเดิม นี่นะครับ ขันให้รู้สึกตึงๆมือนะ เสร็จแล้ว โอเค แล้วหลังจากนั้นเลื่อนมา หมุน นี่นะครับ วางสายไปก่อน แล้วหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ ปล่อยให้เข้าหมุนไป สุดละ แน่นๆพอละนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะได้แบบนี้มา ตัวนี้จะวางหรือจะแขวนก็ได้ด้วยเสานะครับ สามารถที่จะจับแบบนี้ใช้งานได้นะครับ กรณีที่คุณจะใช้เขียนจะใช้สลักชื่อ คุณก็ใช้หัวแบบนี้นะครับ หัวคล้ายๆกับหัวขัดนะครับ วิธีเปลี่ยนหัวตรงนี้ก็ใช้ตัวนี้แหย่เข้าไปเนี่ยหมุนหาร่องนะครับ หารูนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ถอดออก ตอนนี้ล็อกอยู่นะครับ ผมเอาตัวนี้งัดเอาไว้อยู่ มันมีรูเล็กๆตรงนี้ให้เสียบอยู่นะ งัดเอาไว้แล้วก็หมุน หลังจากนั้นคุณก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกัน เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ล็อกให้แน่น ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้จิ้มรูไว้อยู่ล็อกนะครับ แล้วก็หมุนหัวเข้าไป ถ้าคุณจะขัดด้วยหัวขัดตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับ เปิดเครื่อง นี่นะครับ ผมจะเปิดแล้วนะ เนี่ยครับ เบอร์1สายก็จะพาหมุน เนี่ยนะครับ หมุนไปแล้ว ประมาณนี้ ถ้าคุณเพิ่มขึ้นเป็นเบอร์2เนี่ยนะครับ ผมก็วางไว้ ถ้าแขวนอยู่นะครับถ้าแขวนอยู่จะไม่มีเสียง เนี่ย ถ้าแขวนแบบเนี้ยเขาถึงออกแบบเสามาให้แขวนเอาไว้นะครับ ผมวางไว้จะมีเสียงอืดๆเนี่ยไม่โอเคต้องวางต้องแขวนนะครับ แล้วในการใช้งาน คุณก็ ใช้มือจับแบบจับปากกาเลยครับเนี่ย โอเคนี่นะครับ เบาๆ เนี่ยครับ เพิ่มขึ้นได้ ตามความต้องการ นี่ประมาณนี้ ในการใช้งานจริงก็ขึ้นอยู่กับประเภทของงานนะครับผมเอามาตัดพลาสติกแบบนี้ด้วยแล้วก็มีใบเลื่อยวงเดือนแบบนี้ให้คุณทดสอบก่อนว่า ตัวการหมุนไปทางไหนนะครับ ก็ผมลองเช็คประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าคุณเห็นจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ใบ ตัดก็ต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับคมมันจะได้กัดเข้าไปนะครับ ดูผ่านมือถืออาจจะไม่เห็นแต่จริงๆแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา เวลาใช้งาน ในการตัดตัวผงจะเยอะมากนะครับฝุ่นจะเยอะให้คุณออกแบบการตัดของคุณเองเลยผมจะใส่กับ ถุงพลาสติกแบบนี้นะครับเพื่อให้เก็บเศษผงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณสามารถประยุกต์เป็นใบตัดใบขัดหรือกระดาษทรายก็ได้นะครับผมซื้อมาตัดงานประมาณนี้ยิ่งการใช้เลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับขนาดเล็กมีคมมากๆก็ต้องให้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ แนะนำว่าให้ปรับความเร็วให้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะได้ความแรงเยอะขึ้นนะครับ โอ้โหฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก เนี่ยนะครับจะสุดแล้วเนี่ยโอเค ได้ประมาณนี้สวยไม่สวยขึ้นอยู่ที่ฝีมือนะครับ ตอนนี้ผมก็โอเคละระดับหนึ่ง รู้สึกฝุ่นเต็มมือเลยนี่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของการทำกล่อง Raspberry Pi ตัดให้ลมออกด้านข้าง ลมเข้าฝั่งนี้ แล้วก็ลมออกด้านข้างสองข้างนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่พัดลมครับ โอเค เสร็จแล้ว อาจจะดูงานไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ อันนี้คือผมรีบจริงๆต้องค่อยๆเก็บรายละเอียดให้สวยกว่านี้นะครับ เราสามารถเปิด Raspberry Pi นานๆทิ้งเอาไว้ได้เลย มีสายพัดลมนะครับ แล้วก็เอา Raspberry Pi มาใส่ด้านในนะครับ พัดลมจะดูดลมเข้าไปด้านในนะครับ เป่าเข้าไปด้านใน ลมออกฝั่งนี้ ลมผ่าน Heatsink Raspberry Pi ออกฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดยาวๆได้นะครับ เดี๋ยวเสียบสายอะแดปเตอร์ของ Raspberry Pi เข้าไปฝั่งนี้ แล้วก็สายพัดลมฝั่งนี้ ถือว่างานเสร็จสิ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนี่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับ ตามที่รีวิวสเปคไป อาจจะตรงนี้ร้อนนิดหน่อยนะครับ แนะนำมาให้แขวนตอนใช้งาน แล้วก็ถ้าเกิดจะใช้เลื่อยวงเดือนให้ระวังด้วย วัตถุประสงค์ของเขาจริงๆแล้วออกแบบมาเพื่อให้ใช้จับแบบนี้ แล้วก็สลักแล้วก็ขัดชิ้นงานเล็กๆนะครับ โดยการใช้มือแบบนี้ แต่ถ้าเกิดจะเอามาทำเป็นเลื่อยวงเดือนจริงจัง งานขนาดใหญ่ แนะนำว่าใช้รุ่นอื่นดีกว่านะครับกำลังตัวนี้เอาไว้จับแขวนเขียนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มารีวิวให้ชมกันใกล้ๆถึงส่วนประกอบถึงการใช้งานจริง เอามาทำกล่อง Raspberry Pi ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ